เอาแหละ <coughs> เอาละครับก็กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านพวกผมเจ็ดครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Roblox แผ่นที่ชื่อว่า The Wild West ถ้าเกิดอ่านชื่อผิดต้องขออภัยด้วย เอาเป็นว่าผมจะมาอัปเดตข่าวสารเล็กๆน้อยๆซึ่งก็เริ่มกันเลย อันดับแรกก็คือระบบอาชีพ เหมือนจะมีการอัปเดตอาชีพ 2 อาชีพนั้นก็คืออาชีพตัดไม้และอาชีพปืน หรือน่าจะเป็นนักล่าค่าหัวแหละมั้งนะ เอาเป็นว่าก็อีกระบบหนึ่งก็คือระบบ น่าจะเป็นระบบ quest และระบบ quest รายวัน ซึ่งก็รอดูได้ ซึ่งผมก็ไม่มั่นใจผู้พัฒนาเขาแปะรูปไปแล้วก็บอกว่านี่คือระบบ quest แล้วก็รอดูก่อนเนาะ แล้วก็อีกระบบหนึ่งก็คือระบบเป็นการเหมือนรองรับอย่างเช่นรองรับแบบรหัสผู้เล่นหรือ player อะไรทำนองนั้นแหละมั้งนะผมก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่ ก็รอดูได้เหมือนเคย <laughs> เช่นเคย มึงรอดูได้ อีกไอ้ประมาณเนี้ยผมก็ไม่มั่นใจว่ามันระบบเนี้ยมันให้ทำอะไรบ้างก็รอดูก่อนเนาะซึ่งอีกระบบนี้คือระบบเพิ่มรหัสผู้พัฒนาเขาบอกว่าเหมือนมีแผนว่าจะแบบเพิ่มระบบรหัสของเฉพาะยูทูบเบอร์หรือแบบกิจกรรมอย่างอื่นที่แบบเขาอยากจะทำลงคลิปพวกเนี้ยพวกยูทูบเบอร์นะหรือทวิตต่างๆเนี่ยก็เป็นระบบซึ่งเฉพาะยูทูบเบอร์ที่แบบพวกนั้นแหละก็แค่นั้นแหละ ส่วนอีกเรื่องก็ ปืนส่วนปืนเนี่ยยังไม่อัปเดตเข้ามา ซึ่งผมก็ไม่มั่นใจว่าปืนมันจะอัปเดตเข้ามาตอนไหน แต่ก็รอดูก่อนเนาะซึ่งถ้าเกิดผมพูดผิดหรือพูดอะไรผิดต้องขออภัยด้วยแล้วกัน เพราะว่าผมก็ทำคลิปเพื่อความสนุกแล้วก็ อยากได้เงินแค่นั้นนะกูอยากได้เงินแย่บอยอยากได้เงิน <laughs> เจอกันจ้ะ